อันนี้คือส่วนที่
ที่เป็นข้างในครับ
เป็นไหนนี่คือส่วนเนี้ยนะฮะ
นะครับ คือลกกันเนี่ยคือเรียกกันลกไงแบบลกเนี่ยเม็ดของมัน
อ๋อ อัน
คือมัน
นี้คือเม็ด
เนี่ยเม็ด
ใน
ครับ
เม็ดในแต่สรรพคุณยาจะอยู่ส่วนที
เนี่ยที่ลก
่ตัวหุ้มเนี่ยนะฮะ
ที่ลกเนี่ย
หุ้ม
อย่างนี้
ตัว
คน
พอ
นี้เก่งตัวเก่งกับเปลือกนะ
โบราณ คนโบราณเรียกลกเหรอฮะ
ครับ
เออเรียกแปลกนะฮะ
เขาเรียก เหมือนเนื้อเลยเนาะ
เมื่อในก็เรียกกันเนื้อหุ้มไงเนื้อมันนี่เนี่ย
อืม เนื้อหุ้มเม็ดเนื้อหุ้มเม็ดเนื้อหุ้มเม็ดอันนี้เปลือก
มันเหมือนกับนก นะครับ
เปลือก
เหมือนกับจันน่ะเหมือนกับดอกจันดอกจันก็เป็นอย่างนี้เนี่ย
เนื้อและเมล็ด ครับผมอ๋อ
มีเปลือกไอ้นี่เนื้อ
ไอ้ที่ว่าลูกจันดอกจันน่ะ
ครับ ครับผม
ดอกจันก็เป็นลกแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เขาก็ลอกเอาไปตากแดดเขา
ครับ
เรียกดอกจัน
อ๋อ คือรกของมัน
ครับลกนี้เนี่ย
อ๋อรกของมันครับ
ไอ้ที่ว่าดอกจันดอกจันน่ะนี่แหละคืออันนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นหุ้มแบบเดียวกันนี่เนี่ย
ซื้อแว่นมา มองไม่เห็น
นี่ไงเดี๋ยวอันนี้มันสะอาดเอาเก็บไปก่อนนี่
แล้วหัวเราะกัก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 แต่โยมหัวเราะกัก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 ได้ตอนเย็นไปสอนเภสัชได้ยังเนี่ย
โอ้ไม่ได้ยังมึนๆอยู่
เดี๋ยวอย่าพึ่งเลยค่ะ
มึนๆ ยังมึนอยู่ เนี่ย เห็นไหม
ครับ
ที่เม็ดมันไม่ขึ้นใต้ต้นเพราะอะไร นกกินหมด
นกกินหมด
อุ้ยอย่างนี้เดี๋ยวให้เอาลองให้ยอดเพาะเนาะ
ให้ได้อยู่แล้วผมได้